สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยูเช่นเคยนะคะ ในช่องวัยรุ่นนักขายนะคะ ฝากลูกค้านะคะ เป็นกำลังใจให้ยุนะคะ ก็คือฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยุนำรุ่นไททันนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อก็คือเป็นไททันแอทลีทนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาลูกค้ามาชมกันนะคะว่ามีการตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือลูกค้าจะไม่เน้นตกแต่งอะไรเยอะนะคะ ซึ่งไททันแอทลีทเนี่ยก็คือมีการตกแต่งมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ก็เราไปชมกันเลยค่ะว่าเพิ่มเติมอะไรให้ลูกค้าบ้าง มาชมกันค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ มีติดตั้งซุ้มล้อให้ลูกค้านะคะ ซุ้มล้อไททันแอทลีทนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะจะเป็นขอบ 18 แล้วก็ตัวลายแม็กนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เข้มค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านข้างนะคะ จะติดสติกเกอร์ลายไททันแอทลีทนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเลยนะคะ เป็นลายโคนนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ ซึ่งเป็นของแท้ของศูนย์ที่มากับตัวรถเลยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มความเข้มความสปอร์ตให้กับรถไททันแอทลีทโดยเฉพาะเลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ สำหรับไฟท้ายของ Athlete นะคะ เป็น LED นะคะ ตัวนี้ เป็น LED รอบคันเลยนะคะ ยกเว้นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ฝาท้ายนะคะ ก็มีสปอยเลอร์ เขาเรียกว่าสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์ด้านหลังกันรอยให้ แล้วก็ มี ที่เปิด ฝาท้ายนะคะ ก็คือจะทำเป็นสีดำมากับตัวรถเลยจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองภาพด้านหลังแสดงบนหน้าจอด้วยนะคะ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของบันไดนะคะ บันได ด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นไททันรุ่นปกติก็คือ บันไดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 จุดนะคะ ตัวนี้ มีพร้อมเซ็นเซอร์มาด้วยเลยนะคะ เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยก็คือครบครันเลยนะคะ ตัวนี้ โอเค มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นสีดำนะคะ เป็นเบ้ามือสีดำนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการแต่งอยู่นะคะ ก็รถก็อาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ห้องโดยสาร เป็นเบาะสีส้มนะคะ ตัดดำเป็นเบาะหนังสีส้มตัดดำนะคะ ห้องโดยสารก็ดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ด้วยสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของไททันแอทลีทของเขานะคะ โอเค ไปดูห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะ ตอนนี้ก็กว้างขวางดีค่ะ มาพร้อมกับตัวเบาะสีส้ม แล้วก็มีระบบ option หน้าจอเป็น touch screen นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นระบบ Air Auto นะคะ เกียร์ 6 speed นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน 4 wheel นะคะ ตัวนี้ ขับได้ full time และ part time นะคะ ขับ 2 ได้ขับ 4 ได้นะคะ ตัวนี้ ราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ 1,146,000 บาทนะคะคันนี้ โอเคค่ะ มาดูด้านข้างกันอีก ก็เป็นกระจกมองข้างสีดำนะคะสำหรับแอทลีทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีการตกแต่งซุ้มล้อให้ลูกค้านะคะ ด้านข้างนะคะ เอามาดูกระจังหน้ากันค่ะว่ากระจังหน้าเป็นแบบไหนนะคะสำหรับไททันแอทลีทกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ โดยปกติถ้ารุ่นทั่วไปจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นแอทลีทเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้ บอกลูกค้าก่อนนะคะคันนี้ก็คือเป็นรถทดลองขับนะคะ ซึ่งเป็นปี 2020 นะคะ เป็นรถทดลองขับปี 2020 นะ ตัวนี้ก็ โฉมก็จะเป็นแบบนี้เลยกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็มีใต้กันชนสีดำนะคะ ใต้กันชนสีดำ มีครอบตัว C สีดำนะคะ แล้วก็ เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือจะช่วยในส่วนของ การ จับระยะของคันหน้าด้วยเนาะ ตัวนี้ มาพร้อมกับกล้องมองภาพ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ ทำงานร่วมกันกับกล้องมองภาพรอบคันนะคะ ก็โชว์ที่หน้าจอนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง 2.4 ไมเวกกีดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 181 แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง GG Turbo นะคะ Intercooler นะคะ 181 แรงม้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ตัวนี้อายุการใช้งานก็คือใช้ยาวๆไปเลยค่ะ ของเขานะคะ เป็นโคมไฟใหญ่นะคะส่องสว่างไม่แยงตานะคะ ตัวนี้ อายุการใช้งานเราใช้ยาวๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะคะ โอเค เรามาดูหน้าจอระบบออปชันภายในอีกครั้งนะคะว่า ไททันแอทลีท ปี 2020 เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาชมกันค่ะ สำหรับ ไททันแอทลีท ปี 2020 นะคะ ตัวนี้รถทดลองขับเราเปิดขายอยู่ 2 คันนะคะ คันนี้ติดจองรอแต่งแล้วนะคะ เราว่างอยู่ 1 คันนะคะ ตัวนี้จะมี ไททันแอทลีท ว่าง 1 คันนะคะสำหรับรถทดลองขับนะคะ เรามาดูออปชั่นภายในนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอของ Athlete Titan ปี 2020 นะคะ แต่ถ้าปี 2021 นะคะ จะได้เป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ พร้อมกับรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอใหม่ล่าสุด โอเค ตัวนี้ก็มีมาพร้อมกับระบบ Air Auto นะคะ ตัวนี้ Air Auto ซ้ายขวานะคะ มีปรับโหมด ไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังนะคะ ความเย็น นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Auto Stop and Go นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB แล้วก็มาพร้อมกับ Diff Lock นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปุ่ม ปิดเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้มีระบบ ปิดเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ระบบ เตือน จุดอับสายตานะคะ เวลาเราเปลี่ยนเลนนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มีพร้อม กล้องมองภาพรอบคันมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ มีกล้องมองภาพรอบคัน ตัวนี้มีมุม 360 องศา แล้วก็มีมุมเฉพาะพร้อมเส้นกะระยะให้เรานะคะ แสดงบนหน้าจอเลยค่ะ ความ ปลอดภัยสูงมากเลยนะคะตัวนี้ นี่ฟังก์ชัน แล้วก็มาดูฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้มีระบบล็อกความเร็วนะคะ มีระบบล็อกความเร็ว แล้วก็แปรผันตามคันหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้เหมือนกับ Pajero Sport นะคะ ความเร็วตั้งแต่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราสามารถตั้งค่าระบบล็อกความเร็วได้นะคะ ตัวนี้คือพิเศษเลย แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ ตัวนี้เล่นเกียร์ได้เหมือนรถสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ขึ้นลงนะคะ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ แล้วก็มาพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะคะ มัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ดูกล้องได้นะคะ ดูมุมกล้องได้แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ ที่มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัย เดินทางคนเดียว เชื่อมต่อมือถือกับหน้าจอไว้นะคะ ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของผู้ขับขี่นะคะ เราสามารถกดรับสายวางสายได้เลยที่มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมาก ในราคา 1,146,000 บาทนะคะ แอทลีท โอเค เดี๋ยวยุบอกโปรโมชั่นอีกคันหนึ่งที่เหลือดีกว่าว่าโปรโมชั่นของ แอทลีท เราเหลืออยู่1คันมีพิเศษอะไรบ้างสำหรับลูกค้านะคะต้องการรถ ไททันแอทลีท ที่เน้นส่วนลดเยอะนะคะ แล้วก็เน้นไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะ ยุให้ส่วนลดไปเลยค่ะ 130,000 บาทนะคะ ลดที่ราคารถได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจและมองหารถใช้งาน 4 ประตูแบบนี้อยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าโทรที่เบอร์ยุโดยตรงเลยก็ได้นะคะ 0908458079 ติดต่อยุโดยตรง 0908458079 นะคะ ก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเปิดขาย เห็นได้ว่าคันนี้ก็เพิ่งเปิดขาย ก็ลูกค้ามาจองแล้วก็รอส่งแล้ว เหลือเพียง1คันนะคะ 1คันที่ว่านี้เป็นปี 2021 ลูกค้าจะได้ออปชั่นที่ครบมากนะคะ ถ้ายังไงถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รีบโทรมาหายุนะคะ เดี๋ยวยุอัปเดตเป็นภาพเลขไมล์ต่างๆ ให้ลูกค้าได้ดูรายละเอียดตัวรถก่อน แล้วก็มาคุยรายละเอียดของโปรโมชั่น ลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะ ส่วนลด 130,000 บาทนะคะ ซึ่งรีบหน่อยแล้วกันนะคะ ลูกค้า ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องวัยรุ่นนักขายนี้ไว้หน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ยุขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ